จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทย ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกของภาคตะวันออกของประเทศไทย มีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลภูเขาและป่าเขาจังหวัดจันทบุรีมีประวัติศาสตร์ยาวนานมีหลักฐานทางโบราณคดีพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เคยเป็นเมืองท่าสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีเป็นแหล่งผลิตไม้มะเกลือคุณภาพดีมีการทำเหมืองแร่ดีบุกทองคำและยันมณีปัจจุบันจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากมายเช่นหาดเจ้าหลาวหาดคุ้งวิมานหาดแหลมสิงห์น้ำตกพลิ้วน้ำตกกระทิงอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏเขตรักษาพันธุ์ป่าเขาสอยดาวนอกจากนี้จังหวัดจันทบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเช่นชุมชนริมน้ำจันทบูรชุมชนชาวจีนพ้นทะเลศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะชอบเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวป่าเที่ยวชุมชนเที่ยววัดวาอารามหรือเที่ยวประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณ
วันนี้เราก็อยู่ที่ทะเลจันทบุรี สวยมากๆเลยนะครับ นี่จะเป็นฝั่งทะเลนะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งออกทะเลครับสวยมากๆเลย แล้วก็เรามาที่จุดชมวิวครับ เป็นสะพานข้ามไปที่ภูเขา แต่ว่าเรามาแวะพักที่นี่นะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะครับ นี่คือ Amazing Thailand ของจริง นี่ให้ดูภาพเลยนะ ผมจะต้องรีบมาถ่ายตอนที่มันมีแดดแรงๆแบบนี้นะ ให้คุณได้เห็นภาพสวยๆของสถานที่ในประเทศไทย ซึ่งมันมีที่สวยๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวมาติดตามนะว่า เราจะไปค้างที่ไหนนะ ผมไม่ได้แพลนล่วงหน้านะสำหรับการไปค้างของเรา เราจะนอนบนรถเลย เพราะว่าเราไม่ได้จองโรงแรมนะครับ เรามีรถแล้วเรามีแอร์แล้วนะ เราก็จะนอนบนรถนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคืนพรุ่งนี้เนี่ย เราจะรอดไหม เพราะว่าเป้าหมายของเราในคืนนี้ก็คือจะต้องหาที่พักนะ แล้วก็ตื่นเช้ามา แล้วก็กลับบางแสนนะเป็นการทดสอบ on tour ครั้งแรกของบางแสน AI Studio ตอนนี้เช้าแล้วครับ เราเปิดไฟหน่อยนะ โอเค เรามาดูว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ เปิดไฟมาทั้งคืนนะ แบตเหลืออยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่า เป็นอย่างไรบ้าง โอเค เปิดไปดูข้างนอกนะ ให้ทุกคนเห็นภาพข้างนอก เช้าแล้ว นี่ เช้า อ่ะ ทะเล นี่ ทะเลนี่ ดูทะเลอ่ะ ทะเล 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 ทะเลยามเช้า โอ้ นี่ ทะเล ทะเล ทะเลดีมากๆเลย เงียบสงบมากๆ โห มีทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะ มันเป็นแหลมยื่นไปในทะเล รถของเราอยู่นี่นะ ก็ยังเปิดแอร์เรื่อยๆเลยนะ ไฟเหลือเยอะๆ ไฟเหลือเหลือๆเยอะๆมากๆ นี่ก็จะเป็น camper เหมือนกันนะ แต่ว่าต่อพ่วง อ่ะ ไปดูข้างบนนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบน ข้างบนนี่เลย ก็จะชันหน่อยนะ เป็นเนิน เป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ จุดชมวิวอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมพาไป พาไปจากที่นอนเลยเนี่ย สดมากๆ อืม โอ้โห ทะเลสวยนะนี่ เป็นไงครับ ทะเลสวยมากๆ ให้ทุกคนเห็นภาพทะเลเลย ทะเลแบบน้ำใสแจ๋วเลย อ่ะ เดี๋ยวผมพามาจุด ชมวิวหน่อย นี่นะครับ จุดชมวิวเนินนางพญา ใครอยากมาแคมปิ้งที่นี่ก็สามารถ กด Google มาได้เลยนะ เจอแน่นอน นี่ข้างบนนะ เอาภาพข้างบนให้ทุกคนดูหน่อยนะ ก่อนที่จะกลับบางแสน ไป อ่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นขึ้นมา นะขึ้นมาได้ เป็นจุดชมวิวของเขา อ่ะ ผมพาขึ้นไปเลย ฮึบ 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 อ่ะ โอ้ นี่ภาพด้านบน นี่ โอ้ ทะเลสวยมาก นี่นะครับ ทะเลจันทบุรี สวยมากเลย โอ้โห วิวดีมาก โอเค แล้วเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะ ว่าเราจะไป ค้างคืนบนรถที่ไหนบ้าง